ลีข้าวสารสอสาราข้าวเปลือกเด็กน้อยพายเรือคดข้าว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ในการละเล่นที่3นะครับที่พวกเรานะครับจะมานำเสนอนั่นก็คือการเล่นรีรีข้าวสารนะครับ ตอนนี้นะครับทิกเกอร์กับไลออนพร้อมแล้วครับไปเลย
ลีข้าวสารสอสาราข้าวเปลือกเด็กน้อยพายเรือคดข้าวใส่จานระวังคนข้างหลังไว้ เลือกฝั่งไหน จะอยู่ฝั่งไหน
เอาลีลีข้าวสาร
สอสาราข้าวเปลือกเด็กน้อยพายเรือคดข้าวใส่จานระวังคนข้างหลังไว้ อยู่ฝั่งไหนอยู่ฝั่งไหน โอ้ยทำไม ลีข้าวสารสอสาราข้าวเปลือกเด็กน้อยพายเรือคดข้าวใส่จานระวังคนข้างหลังไว้ อยู่ฝั่งไหนอยู่ฝั่งไหน ลีข้าวสารสอสาราข้าวเปลือกเด็กน้อยพายเรือคดข้าวใส่จานระวังคนข้างหลังไว้ ฝั่งไหน ลีข้าวสารสอสาราข้าวเปลือกเด็กน้อยพายเรือคดข้าวใส่จานระวังคนข้างหลังไว้ จะไม่โดน
จะไม่โดน เอาใหม่เอาใหม่
ลีข้าวสารสอสาราข้าวเปลือกเด็กน้อยพายเรือคดข้าวใส่จานระวังคนข้างหลังไว้ ไม่โดน ไม่โดน ลีข้าวสารสอสาราข้าวเปลือกเด็กน้อยพายเรือคดข้าวใส่จานระวังคนข้างหลังไว้ ไม่โดน ไม่โดน
เอาฝั่งไหนอยู่ฝั่งไหน อยู่ฝั่งไหน
ฝั่งไหน
เอาอยู่ฝั่งไหน ลีลี
ข้าวสารสอสาราข้าวเปลือกเด็กน้อยพายเรือคดข้าวใส่จานระวังคนข้างหลังเอาไว้
ไม่
เรายังไม่ได้ไปเลย ลีลีข้าวสารสาลาข้าวเปลือกเด็กน้อยพายเรือคดข้าวใส่จานระวังคนข้างหลังเอาไว้ให้ดี ลีลีข้าวสารสาลาข้าวเปลือกเด็กน้อยพายเรือคดข้าวใส่จานระวังคนข้างหลังเอาไว้ให้ดี
ได้โดนแล้ว รอบต่อไปใครเป็น ทิกเกอร์กับกิม ทิกเกอร์กับปากิม จับมือกัน ต่อแถว
ไปเล็กสุด
ไม่ต้องเล็กไปโตแล้วพี่โอ๊คมาได้เลย ลีลีข้าวสารสดละลาข้าวเปลือกเด็กน้อยพายเรือคดข้าวใส่จานระวัง ลีลีข้าวสารสดละลาข้าวเปลือกเด็กน้อยพายเรือคดข้าวใส่จานระวังคนข้างหลังเอาไว้ให้ดี
เอาพี่ไหน
พี่จะอยู่ข้างไหน
ข้างไหน
พี่จะอยู่ข้างไหน
ทิกเกอร์ดีกว่า
ลีลีข้าวสาร
ข้าวเปลือก เด็กน้อยพายเรือ
คดข้าวใส่จาน
ระวังคนข้างหลังเอาไว้ให้ดี
โอ๊ตอยู่ข้างไหน